เฮ้ยแอดแอดแอด
يما.
ก่อนจะไปรับชมคลิปกันต่อนะครับ หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ และอยากจะสนับสนุนช่องหลอนก่อนนอน ก็สามารถโดเนทได้ที่ QR Code นี้ได้เลยนะครับ หรืออีกวิธีคือการสมัครเป็นสมาชิกช่องแบบรายเดือน เพื่อรับชมคลิปพิเศษที่คุณไม่ควรพลาด เท่านี้ผมและทีมงานก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่ช่วยให้พวกเรายังสามารถทำคลิปกันต่อไปได้ เอหับคือนักล่าท้าผีชื่อดังชาวอาหรับ ที่มักจะเข้าไปสำรวจยังสถานที่รกร้างสุดหลอนเป็นประจำ และในแต่ละครั้ง เขาก็มักจะเจอกับเหตุการณ์ชวนขนหัวลุกอยู่เสมอ เหมือนเช่นวันนี้ที่เขาตัดสินใจเข้าไปสำรวจภายในโรงงานร้าง หลังจากที่ได้ยินข่าวลือจากชาวบ้าน ว่ามีคนเคยถูกยินเข้าสิง และได้หนีมาอาศัยอยู่ในนี้ เมื่อเข้าไปด้านในแล้ว เอหับก็พบเข้ากับหุ่นตัวหนึ่ง ถูกตั้งวางอยู่อย่างน่าขนลุก ในจังหวะเดียวกันก็มีเสียงประหลาดดังขึ้นใกล้ๆ ทำเอาเขาสะดุ้งโหยงในทันที เขาพยายามทำใจดีสู้ยิน จากนั้นจึงเริ่มสำรวจต่อไป จนไปเจอเข้ากับวัตถุบางอย่างบนพื้น ซึ่งมันกำลังค่อยๆเคลื่อนตัวเข้ามาหาเขาอย่างช้าๆ เอหับถึงกับต้องรีบถอยหนีออกมา เพราะสิ่งนี้มันดูผิดธรรมชาติเกินไป
خلينا نقول بسم الله. الله يلمسك، الله يلمسك، شو دخلك؟ بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يما بسم الله، يما يما.
หลังจากใช้เวลาสำรวจอยู่นาน เขาก็เดินมาถึงยังห้องหนึ่ง ซึ่งเต็มไปด้วยกองขยะต่างๆ แต่ดูเหมือนว่าจะเป็นที่พักของใครบางคนด้วย แล้วสิ่งที่เขาคาดก็เกิดขึ้น เมื่อจู่ๆมีชายลึกลับคนหนึ่งโผล่ออกมา พร้อมกับส่งเสียงตะโกนลั่น ก่อนจะพุ่งเข้าหาเอหับแบบไม่ทันตั้งตัว จนกล้องของเขาภาพตัดไปในทันที ซึ่งเหตุการณ์หลังจากนั้น เอหับก็เล่าว่าเขารอดออกมาได้อย่างหวุดหวิด โดยได้รับการบาดเจ็บเพียงเล็กน้อย แต่ก็ไม่คิดจะกลับไปที่นั่นอีกแล้ว ภายในอาคารร้างเก่าแก่แห่งหนึ่งของญี่ปุ่นที่ถูกทิ้งร้างมานานนับ10 ปียังคงมีเสียงเล่าขานถึงปีศาจบางตนที่สิงสถิตอยู่ภายในนั้น ชายญี่ปุ่นคนนี้ตัดสินใจเข้าไปสำรวจเพื่อพิสูจน์ว่าเรื่องเล่าที่ได้ยินมานั้นจะเป็นจริงหรือไม่ แต่สิ่งที่เขากำลังพบในอาคารหลังนี้อาจเป็นสิ่งที่ไม่มีใครควรเผชิญหน้าด้วย เขาพกอาวุธติดตัวมาหวังจะต่อสู้กับสิ่งที่ซ่อนอยู่แต่ไม่ว่าเขาจะโจมตีไปมากแค่ไหนก็ไม่อาจจะแตะต้องมันได้เลยแม้แต่น้อย สิ่งนั้นเคลื่อนไหวรวดเร็วราวกับเงาหลบหนีไปได้ในพริบตาทำให้เขาต้องพลิกแผ่นดินค้นหาไปรอบอาคาร จนกระทั่งในจังหวะที่กล้องนั้นได้หันขึ้นไปยังเพดานชายหนุ่มก็ได้เห็นภาพสุดหลอนเมื่อปีศาจดังกล่าวกำลังไต่เพดานมาอย่างรวดเร็ว
オッケーオッケー。いや、でも大丈夫だね、とりあえずね。聞こえた聞こえた。オッケー。オッケー。
และในเสี้ยววินาทีต่อมามันก็พุ่งโจมตีใส่พวกเขาทำให้ทั้งสองต้องรีบเผ่นหนีเอาชีวิตรอดเพราะดูเหมือนอาวุธที่พวกเขามีอาจจะไม่สามารถจัดการกับสิ่งนี้ได้
オッケー。オッケー。
อัลอันบารีเป็นหนุ่มชาวซาอุที่หลงไหลในการสำรวจสถานที่รกร้างเป็นอย่างมาก เขาเดินทางเข้าไปยังโรงแรมร้างเก่าแก่สถานที่ซึ่งถูกทิ้งร้างมานานหลายปี คนในพื้นที่พูดถึงปีศาจโบราณที่มีอายุอยู่น่าจะไม่ต่ำกว่า100 ปีแล้ว และดูเหมือนว่าเรื่องเล่านั้นอาจจะไม่ใช่แค่ข่าวลือธรรมดาเพราะระหว่างที่อัลอันบารีกำลังเดินสำรวจอยู่ภายในตัวอาคารแบบเงียบๆเขาก็ได้ยินเสียงร้องปริศนาก่อนจะพบเห็นกับตาว่าประตูบานหนึ่งเบื้องหน้าได้ปิดกระแทกลงเองอย่างรุนแรง เหตุการณ์นี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงแค่ครั้งเดียวแต่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนเขาเริ่มหวั่นใจแล้วรู้สึกได้ถึงพลังงานบางอย่าง
بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله. وين جاء ذا؟ بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله.
แต่สิ่งที่ทำให้บรรยากาศหลอนถึงขีดสุดก็คือเสียงเอียดอาร์ตแหลมๆที่กำลังดังมาจากชั้นบน เมื่อลองเดินตามเสียงนั้นไปก็ได้พบว่าประตูบานหนึ่งที่ชั้นบนนั้นกำลังปิดและเปิดเองอยู่หลายครั้งทั้งที่พื้นที่แถวนั้นก็ว่างเปล่าไร้เงาของคน ภาพที่เห็นทำให้เขาถึงกับตัวสั่นก่อนจะเผลออุทานออกมาด้วยความตกใจและขอความคุ้มครองจากพระเจ้าเพราะรู้แล้วว่าที่แห่งนี้ไม่ใช่แค่โรงแรมร้างธรรมดาแต่เป็นที่อยู่อาศัยของบางสิ่งที่ไม่น่าจะมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าของมนุษย์
الباب تسك فوق. بسم الله. بسم الله. شوفوا، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شوفوا، لا إله إلا الله.
วันนี้คุณแอดพร้อมกับตากล้องได้เดินทางไปที่คาราโอเกะร้างแห่งหนึ่งสถานที่ซึ่งร่ำลือกันว่ามีเสาตกน้ำมันอยู่และถูกผูกเอาไว้ด้วยผ้าสีแดงเป็นสัญลักษณ์ว่ามีบางสิ่งสิงสถิตอยู่ ใครก็ตามที่เข้ามาทำธุรกิจที่นี่ก็มักจะโดนคำสาปและเจ๊งกันทุกรายอย่างไม่มีข้อยกเว้น คุณแอดเริ่มทำพิธีกรรมซึ่งครั้งนี้ไม่ใช่การขอขมาแต่เป็นการท้าทายให้วิญญาณออกมาเผชิญหน้า สำรวจไปได้ไม่นานทั้งสองก็เจอกับเสาตกน้ำมันในตำนานซึ่งลักษณะของมันนั้นเป็นไปตามแบบที่เขาได้ยินมาเป๊ะๆ
แล้วเมื่อก่อนร้านคาราโอเกะมันจะปิดตี 2ใช่ไหม
อืม
แล้วทีเนี่ยพอหลังจากปิดตี 2บางคนมันติดลมมันกินเหล้าต่อแล้วมันเหมือนมันเจอดีแล้วก็ไม่รู้จริงไหม
เหมือนเขาลือกันว่าเหมือนเป็นอาถรรพ์ของร้านอะไรอย่างเงี้ย
เลยอย่ามา อ่า
นี่ถ่ายติดถนนนะเนี่ยครับสวัสดีครับสวัสดี
กลัวเหมือนกันกลัวตัวเองเหมือนกันนะ
ขอตัว อะไรฮะ ตกใจเสีย ไม่แล้วมึงเห็นไหมมึงดูรอบๆอ่ะให้ดูรอบๆนะสังเกตดูเห็นไหมเป็นเสาเดียวเฮ้ยแอมดูมันเป็นไม้ปะ ไม้เนาะ ถ้าจะเป็นไม้สังเกตไหมมีเสานี้เสาเดียว
ตากล้องแนะนำให้คุณแอดเคาะไปที่เสานั้น3 ครั้งเพื่อเรียกให้วิญญาณออกมาทันทีหลังจากนั้นทั้งสองคนก็ได้ยินเสียงประหลาดซึ่งทำเอากังวลใจกันไปทั้งคู่ และเมื่อหันไปยังต้นเสียงชายคนนี้ก็ถึงกับขนลุกเพราะได้เห็นเงาดำรูปร่างคล้ายกับมนุษย์กึ่งวิ่งกึ่งเดินไปทางห้องด้านหน้าอย่างชัดเจนและเมื่อตามไปตรวจสอบดูที่ห้องดังกล่าวกลับไม่พบเห็นใครเลยเหลือไว้เพียงแต่ความว่างเปล่าและความรู้สึกเย็นเยือกที่ทำให้ทั้งหมดขนลุกอยู่ตลอดเวลา
แอนลองเคาะไม้ดิก๊อกก๊อกเหมือนกับการเคาะลงศพอ่ะก๊อกก๊อกก๊อกเพื่อเรียกอ่ะ เคาะ3 ครั้งนะ เคาะใช่ไหม
ได้ยินเสียงแปลกๆแล้วเนี่ย
ฟัง เสียงตรงนี้เสียงตรงนี้เฮ้ยแอด
เฮ้ย
<laughs>
ใจเย็น
มึงเห็นไหม
คลิปนี้ฮาซานจะพาเราไปผจญภัยในสถานที่รกร้างแห่งหนึ่ง แต่ยังไม่ทันได้เริ่มสำรวจดี ก็มีเสียงพูดแทรกเข้ามาในกล้องอย่างลึกลับ ฮาซานพยายามมองหาต้นตอของเสียง พร้อมกับพูดท้าให้เจ้าของเสียงนั้น ช่วยโผล่หัวออกมาให้เห็นหน่อยถ้าคิดว่าแน่จริง และเมื่อเดินเข้าไปตามเสียง ก็ต้องพังงะสุดตัว เมื่อเห็นชายคนหนึ่งยืนอยู่ที่มุมห้อง ชายคนนั้นดูผิดปกติจนน่าขนลุก แขนทั้งสองข้างเหมือนจะไม่มีติดตัวเลย แถมใบหน้าก็ยังบิดเบี้ยวและเละเทะ เหมือนเพิ่งเคยเจออะไรบางอย่างที่รุนแรงมา ไม่ใช่แค่รูปลักษณ์เท่านั้น แต่ท่าทางของเขาก็แปลกประหลาดชวนสยอง จนฮาซานสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างที่ไม่ปลอดภัยเอาซะเลย
وتضيفوا كل شيء في صندوق الوصف والكل يدعم يا اخوان. وينك طيب؟ وينك؟ انت هون؟ بسم الله الرحمن الرحيم.
الآن الخطوة الثانية.
بسم الله. لا تقرب علي، لا تقرب علي، لا تقرب، خليك بعيد عني. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق.
หลังจากนั้นชายแปลกหน้าก็พูดจาวกวน คล้ายพยายามโน้มน้าวให้ฮาซานเข้าร่วมกับยินเหมือนแบบที่เขาเป็น แม้จะพยายามคุยกันอยู่นาน แต่ฮาซานก็รู้สึกว่ามันไม่มีอะไรดีขึ้น สถานการณ์กลับยิ่งดูแปลกและแย่ลงไปทุกที จนสุดท้ายเขาจึงตัดสินใจที่จะออกมาจากที่นั่น ด้วยความรู้สึกที่อึดอัดและกลัวที่จะถูกลากลึกลงไปมากกว่านี้
نعم.
وشو كنت كمان تعمل؟
كنت أساعد الناس، ولكن هذا الشيء لم يأتي لي بالمال، فاتفقت.
ما راح أعمل مثلث. ما راح أعمل مثلث. أنا هنا رايح، ها أصلا أنا طالع، أنا جيت بس جاي أفهم منك إيش في.
ในกัมพูชามีเรื่องเล่าขานเกี่ยวกับผีเจ้าของบ้านหลังหนึ่ง ที่เสียชีวิตอย่างกระทันหัน และไม่เคยยอมให้ใครมาอยู่แทน ว่ากันว่าใครที่บุกรุกบ้านหลังนี้โดยไม่ได้รับอนุญาต วิญญาณเจ้าของบ้านก็จะตามหลอกหลอนอย่างไม่ลดละ เรื่องราวนั้นเริ่มขึ้น เมื่อมีชายหนุ่มกลุ่มหนึ่ง คิดว่าข่าวลือเหล่านี้เป็นแค่เรื่องหลอกเด็ก จึงยกพวกกันมาท้าทายผีในบ้านหลังนั้น ช่วงแรกของการสำรวจ พวกเขาก็ยังไม่พบเจอกับอะไรที่ผิดปกติ แต่กลับสัมผัสได้ถึงความน่ากลัวบางอย่างที่ซุกซ่อนอยู่
มาจงบอกมันนี่
เฮ้ย ណាមិញ
គាត់មិញ
ហ៎
គាត់
តោះឥឡូវយើងទៅមើលក្រៅ
จนกระทั่งในนาทีถัดมาทุกคนก็ต้องตกตะลึง เมื่อเห็นชายคนหนึ่งในชุดโบราณกำลังยืนอยู่ด้านในของตัวบ้าน ชายผู้นั้นชี้มายังพวกเขาเหมือนจะเป็นการเตือนว่าอย่าเข้ามามากกว่านี้เมื่อเห็นแบบนั้นพวกเขาก็รู้สึกหวาดผวาและพากันวิ่งหนีอย่างกระเจิดกระเจิงนี่ขนาดว่ายังไม่ทันเข้าไปในตัวบ้านเลยนะครับ
លឺមិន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 
ชายคนหนึ่งเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านหลังใหม่แต่กลับต้องเจอกับเสียงประหลาดในทุกค่ำคืนเขาเชื่อว่าในบ้านหลังนี้อาจจะมีบางสิ่งที่มองไม่เห็นอยู่ร่วมด้วย ด้วยความหวาดระแวงเขาจึงติดต่อซีวอนซึ่งในตอนนั้นซีวอนเองก็ยังคงเป็นมือใหม่และเพิ่งประกาศรับเคสได้เพียงไม่กี่เคสเท่านั้น โดยก่อนหน้านี้เจ้าของบ้านได้ถ่ายวิดีโอเอาไว้ในช่วงที่มีเสียงประหลาดเกิดขึ้นด้วย
여쭤봐도 될까요?
잠을 자다가 이제 한 번씩 아무도 없는데 이제 혼자인데 뭐 컴퓨터를 하다가 이제 부엌 쪽.
뭐야, 씨발.
คืนนั้นยูนซีวอนพร้อมกับลูกมือจึงได้เข้าไปตรวจสอบในบ้านหลังดังกล่าวและตลอดเวลาที่อยู่ในนั้นกล้องก็ได้จับภาพแสงสีขาวแปลกๆลอยไปลอยมาอย่างไม่หยุดยิ่งเห็นแสงนั้นบ่อยครั้งเข้าเขาก็ยิ่งมั่นใจว่าที่นี่มีบางสิ่งจริงๆ
EMF 측정기는 좀 감안 좀 할게요. 집안이라는 가정하에. 당연히 전자기장은 나올 수밖에 없는 거라서.
ซีวอนเริ่มจัดเตรียมอุปกรณ์ไล่ผีโดยเขาได้ใช้ของบางอย่างไล่เคาะหาผีไปทั่วบ้านซึ่งเป็นพิธีไล่วิญญาณในแบบของเขาหลังจากนั้นก็หยิบไข่ดิบขึ้นมาพร้อมกับผิวปากเป็นการเรียกผีให้เข้าไปสิงอยู่ในไข่ใบนั้น เมื่อรู้สึกว่าวิญญาณเข้ามาแล้วเขาก็อมไข่ใบดังกล่าวไว้ในปากเพื่อป้องกันไม่ให้ผีหลุดออกมาก่อนจะนำไข่ใบนั้นไปทิ้งนอกบ้าน เท่านี้ก็คิดว่าเป็นการเสร็จพิธีแล้วแต่วิญญาณตนนั้นจะถูกไล่ออกไปจริงหรือไม่หรือเพียงแค่แฝงตัวอยู่เงียบๆและรอเวลาหวนกลับมาอีกครั้ง อันนี้ก็ต้องแล้วแต่คุณผู้ชมนะครับ ว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อในสิ่งที่เห็นก็ได้ ยังไงก็บอกกันหน่อยแล้วกันนะครับ
아니, 얘가 베란다에서 제보자를 보고 있다.
왜 보는 거야? 얘 뭐 관음증 있어?
안에
그 입에 들어갈까?
물고 나가야죠.
고생한다. 대나무 숲이 아닌가? 던져, 던져, 일단은.
아.
고생했다.
หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์และกดแชร์ให้กับทีมงานของหลอนก่อนนอนด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ